สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy วันนี้นะคุณผู้ชมครับ คือเรามาเล่นในด่าน เออเป็นด่านโรงพยาบาลนะ แต่จริงๆผมยังไม่ได้ซื้อด่านโรงพยาบาลเลย แต่คือผมซื้อด่านฟักทองนะ ซึ่งในวันนี้นะเราจะมาเล่นกับไอ้เจ้าฟักทองตัวน้อยๆนะครับให้ผ่านนะ จริงๆมันไม่มีความจำเป็นเลยนะไอ้ฟักทองนะ แต่ถามว่ามันทำอะไรได้นะฟักทองอ่ะ คือผมจะมาอธิบายอย่างนี้ครับว่าฟักทองน่ะยิ่งเราไล่ล่ามันนะเราจะยิ่งได้โบนัสเหรียญนะ ซึ่งไอ้โบนัสเหรียญเนี่ยเราจะสามารถได้จาก การไล่ล่านั่นแหละเนาะโอเคแล้วกูจะพูดแบบนั้นทำไมวะ โอเคมา เก็บไอเป่าเทียนได้ปะ เป่าให้ดับได้โอเคนะ ซึ่งอันนี้เหมือนกับว่ามันทำเป็นธีมของฮาโลวีนไปเลยเนาะ โอเคตอนนี้ผีกระสืออยู่ไหนไม่รู้นะเอาเป็นว่าเราเล่นๆไปก่อน โอเค คือฟักทองเนี่ยมันเป็นโหมดที่แบบสำหรับคนที่แบบว่าอยากเก็บตังค์เยอะๆนะเพื่อไปซื้อด่านอื่นเนาะ โอเคมาได้สามอันละ เอ่อแดงบวกเขียวจะได้พรางตัวนะเพราะว่านี้เขียวบวกแดงได้วิ่ง แดงบวกเขียวได้พรางตัวจำไว้ คือเราไม่ได้เล่นเพื่อเอาผ่านอย่างเดียวนะเพราะว่าเราจะไล่ล่าไอ้ฟักทองด้วยนะ มาละมั่ง มันอยู่ชั้นล่างนะเดี๋ยวผมขึ้นชั้นบนดีกว่าเพราะผมเชื่อว่าฟักทองเนี่ยมันอยู่ชั้นบนนะ โอเคเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่าปะ นี่นๆๆเราไล่ล่าอย่างนี้นะปึ๊บกดปุ๊บแล้วมันก็จะวิ่งไปคือมันเราไม่ต้องไปจับมันนะแค่แบบวิ่งชนมันอ่ะเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปเนี่ยเห็นปะทำแบบนี้เรื่อยๆนะไปไปไป โอเคเนี่ยเราได้โบนัสเหรียญละเห็นปะเมื่อกี้มันขึ้นว่าเราได้โบนัสเหรียญนะ ซากหนูตาย โอเค คือมีหลายคนบอกว่าอยากให้ผมเล่นไอ้ด่านนี้นะครับก็มาเล่นให้ดูแล้วเนาะเอาจริงที่เลือกระดับง่ายนะครับเพียงเพราะว่าอยากจะแค่มาเล่นกับฟักทองเฉยๆเนาะ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาเก็บถุงกันแล้วก็ไล่ล่าฟักทองนะ จริงๆมันเป็นลูกกวาดนะมันเป็นลูกกวาดโดนัทอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามัน อยู่ในเทศกาลฮาโลวีนนะครับหมายถึง ในด่านนี้เนาะในธีมของด่านนี้นะครับรู้ว่าฟักฟักทองเนี่ยกดแล้วมันมีเสียงนะ นั่นแหละครับคือเสียงของฟักทองคุณผู้ชมได้ยินหรือยัง เสียงมันไม่ได้ออกน่ากลัวเลยนะมันไม่ได้มีความน่ากลัวสักติ๊ดเลยอะคือเสียงมันเหมือนแบบคนปวดขี้มากกว่าเออ แม่งมาเป็นเสียง หลอนได้ไงวะเนี่ยมึงอะ เนี่ยแล้วมันก็อยู่ชั้นเราชั้นเดียวกับเราแล้วตอนนี้นะ รอมันลงไป โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไป ห้องนู้นนะเพื่อ เพื่อเอา skill พรางตัวนะ เดี๋ยวห้องนี้แหละห้องนี้แหละโอเคเขียวฟึบ อ่าอันนี้คือพรางตัวนะ แล้วก็จะสามารถเดินชิวๆแบบโง่ๆได้เลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฟักทองก็จะอย่างเงี้ย ก็ไล่ไล่ไปนะหวัดดีกระสือ เสียใจที่นายไม่ได้เห็นฉัน ไล่ไปไล่ไป โอเคนะไล่ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยแล้วมันก็จะอาจจะหยุดอยู่ตรงนี้ปะหยุดหรือยังหยุดหรือยังยังไม่หยุดว่ะ เองไม่หยุดหรอไอ้ชาย อ่ะเราลองไล่ไปเรื่อยๆ โอเค ไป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 เนี่ยมันก็อย่างเงี้ยสนุกสนุกนะคุณผู้ชม อ่ะไล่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 พอพอใจยังไอ้ชาย เนี่ยอย่างเงี้ยคือเราจะได้โบนัสนะ เห็นปะได้โบนัสเหรียญคูณสามนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่าเนาะ อ่าไล่ไล่ไล่เขาไว้หน่อยอ่ะ เดี๋ยวเหงา อยู่ชั้นนี้ป่าวะ ไม่ได้อยู่นะ เนี่ยเราก็ไล่ไล่ไปนะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ผมจะผ่านละ ผมก็จะไม่อะไรกับมันมากนะ โอเค มันเหมือนจะลงมาละ น่ะเห็นป่ะมันมาละ โอเค เราหลบดีกว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลย อ่ะปล่อยมันขึ้นไป ปล่อยเขาขึ้นไป ความสบายใจนะครับ ปล่อยเขาไป ไล่ไล่ไล่อ่ะมึงมึงขึ้นไปดังนั้นกูไม่ขึ้นละ กูไปนะครับ คุณผู้ชม กูไปดีกว่า โอเค ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมเนี่ย เราก็ได้เหรียญเพิ่มมาติดหนึ่งนะครับ เพราะว่านี้ผมเล่นระดับง่ายด้วยไง แต่ถ้าเล่นระดับยากเนี่ย อย่าง อย่างต่ำน่าจะได้ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ เหรียญหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ แล้วจะมากกว่านั้นนะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นระดับยากกับฟักทองเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นไงบ้างผมก็ใครถ้าชอบคลิปนี้นะครับ เกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยเนาะ ก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ